ครับผมพี่น้องปองไปสุขุสุคนที่รักฮักแพงกัน เอาอาเอ้ย ปองไปสุขุสุคนครับผมวันนี้ มีโอกาสมาเดินป่านะครับ เราเข้าป่านะครับ มันเป็นทางสมัยก่อน คิดถึงอดีตสมัยก่อนเลยพี่น้องเป็นทางในป่าย่างไปเนาะ เป็นทางในป่าย่างเข้ามาในป่าเป็นทางสิครับ มันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเนาะ ย่างตามลัดหัวลัดดงลัดป่าไปครับ เป็นทาง เป็นทางเก่าๆนะครับ สมัยก่อน นี่ครับผม บรรยากาศ ในป่านะครับร่มรื่นสดชื่นดี แล้วก็มีความสุขหลายที่ได้อยู่บ้านอยู่ซ่องนะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเรามันมี ความสุขแล้วก็ความม่วน ซื่นในอารมณ์นะครับ มัน มันมีดีหลายๆอย่างเยอะนะพี่น้องที่เราต้องเรียนรู้กับมันนะครับ นี่เราเดินในชมในป่านะพี่น้องนี่เป็นทางเก่า เป็นทางนะครับ เป็นทางเพิ่นย่าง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 ไปกับเลาะซอด ไปซอดเลาะซอดดอนพุ่นดอนพี่เนาะเพิ่นพาย่างกันไปย่างกันมาสินะพี่น้อง สมัยก่อนสมัยเก่า แต่นี่มันยังมีหลงเหลือทิ้งไว้คือ ร่องรอย ร่องรอยความ ความสมัยเก่านะครับ เป็น ผสมผสานมันยังพอมีหลงเหลืออยู่นะครับ ตามยุคตามสมัย ที่เรายังพบพอพบเจอนะครับ นี่เป็นป่านะครับ พอย่างมากอะมาพ้ออีกดอนหนึ่งนะครับ อันนี้ นี่จะเป็นพี่น้องสิพาเบิ่งต้นเขียงนะครับ เข้าป่ามาแล้ว โอ้ เบิ่งดูพี่น้องขี้ซี่ครับ ผู้ใดเบิ่งขี้ซี่ขี้ตก เพิ่นนั่นนั่นนั่นสมัยก่อนนั่นนี่ครับ หาเก็บขี้ซี่ขี้ตก ไปดังไฟ ดังไฟอ้อยไฟเนี่ยครับ เกิดจากหยังครับ เกิดจากไอ้ต้นจิก ต้นจิกต้นห้างเนาะขี้ซี่นะครับพี่น้องเทิงผู้ใดขี้ซี่นะครับเด้อ บ่สามารถที่ซูมครับพี่น้องเบิ่งได้มันยังมีร่องรอยลงมาไหลลงมาจากขี้ซี่เห็นบ่ขาวๆพี่น้องเห็นบ่ นั่นแหละครับคือขี้ซี่นะครับ อันนี้จะเป็น ยอดเขียงเนาะพี่น้องเนาะ เขียงนี่ครับผมเขียงใหญ่เลยครับเพิ่นต้องตัดทิ้ง มันผ่านป่าผ่านอะไรครับเวลาเราย่างมันของแข้งของขานะครับ นี่จะเป็นต้นเขียงนะพี่น้องเขียง นี่ ผมเอาไปเอาผมไปเอาไป ไปดองนะครับ ไอ้ผมขุดเอาหากมัน ไปดองใส่ครับ ไปดองใส่กับ บักสี่สิบนะครับ ผมไปดองไว้แต่ว่าหากยังไม่ได้ให้พี่น้อง ได้ได้เบิ่งได้ชมครับ น้ำมันสีแดงอ่องต้องเลยพี่น้องเอ้ยนี่คือต้นเขียงนะพี่น้องเนาะ ต้นเขียงเลยนะครับ นี่ยอดมันสามารถกินได้กับมีกับปัวกับปน ลวกจิ้มเจียว โอ้สุดยอดครับพี่น้อง นี่เขียงนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ นี่ครับ อีกเหงาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อเขียง เขียงเขียง ผู้ใดเคยอยู่เคยกินนะครับต้นเขียงครับ อ้าวคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างหลายนะครับผมพาพี่น้องเข้าไปในป่าเลาะชมในป่า พื้นที่นะครับ พื้นที่ในป่ายังพอมียังพอมีเห็นนะครับ อ้าวคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างหลายนะครับผมเนาะ มาสอดป่านะครับผมอำลาพาจากพี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนที่รักหักแพงกัน อำลาพาจากสู่ขู่สู่คนครับผมสวัสดีครับ